ฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยก่อนที่กูจะกดแม่พวกมึงไง <laughs> ไอ้เหี้ยหายหลายชั้นไอ้เหี้ยนะ ไอ้เหี้ยมึงเก็บเต่าทองเอาไว้บินหน่อยไอ้เหี้ยแล้วมาชนกูหรอก <laughs> เออไอ้เหี้ยเนี่ย
ไปโรงเรียนมึงไปโรงเรียนมึงขับไปโรงเรียนมึงโรงเรียนมึงเดือด
เร็ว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 
ไอ้เหี้ยโรงเรียนเดือดจริง
เบอร์อะไรมาอะไรเหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาใช่เหรอ
ใช่ไหมไอ้เหี้ย
ตีไม่คือทำอะไรแหลมอะ
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรทำไม
เทสอะไร อะไรตอกสดแล้วตอกสดเลย
ฮะ
ตอกสดสดเนี่ยสดเลยเว้ย
เอาดิจิตอลสดเลยเหรอ
เออใน TikTok อะ
เฮ้ยไปเจ้ากูไม่ได้แล้วว่ะเฮียก็มาดิ
ใช่เหรอ TikTok ใคร
TikTok ไงมันพิมพ์ไปเลยตอกสดสดเจ็บสดอะมึงจะหา
ตอก นั่นนี่
เอาดิเพื่อนโอ้โห
ไอ้เฮีย
ดีเลย
อ่ะกูช่วยอ่ะไอ้เฮียเอ้ยไอ้ชิบหายแล้วไอ้แดง
ลงมาลงมาลง ทิ้ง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 
<laughs> กบในกะลาไอ้เฮีย
โรงเรียนมึงเดือดโรงเรียนมึงเดือด
<coughs> ไปดิปะ
โอ้โหดิเหี้ยอะไรนะ
มึงลงมาดิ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 มึงลงมา
งอมงอมมาด้วยพอดิ
เอ้ยอย่าลืมเก็บเสื้อในแม่ด้วยนะที่ห้องกู
เก็บแม่เต็มเก็บพ่อมึงด้วย
ยิงกูไอ้เหี้ย
มีปืนเหรอ
ไอ้บีเหี้ยเสียเหี้ยรถชน
นี่ไอ้ทำไรกันดิคนไทยด้วยกันเปล่าเพื่อนกันเพื่อนกัน
เฮ้ยสัตว์ล้มว่ะ
ฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยก่อนที่กูจะกดแม่พวกมึงไง
สัตว์เลย เร็วคิดว่ากูก็ตั้งใจฟัง นึกว่าจะฝากคลิป
โคตรเหี้ยไอ้สัตว์
แม่สะดุ้งเลย
ไอ้เหี้ยที่ชอบ